ณช่วงเวลาปัจจุบันครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเกมยิงเนี่ยขับเคี่ยวแข่งขันกันแบบดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินนะไม่รู้พี่ๆเขาใจตรงกันมาจากไหนฮะแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นนะนะฮะมันก็มีเกมอยู่สองเกมที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่น่าจับตามองทีเดียวครับเกมเกมแรกมีชื่อว่า Spectre Divide ครับเป็นเกมที่รวมเหล่าผู้สร้างมากประสบการณ์จากค่ายเกมใหญ่มารวมกันฮะและก็โอ้โหมีรูปแบบของตัวเกมที่ดูแล้วมีความเหมือน Valorant เลยนะแถมมีการเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาครับไม่เพียงแค่นั้นนะยังมีการดึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาร่วมยกระดับในการโปรโมทวิดีโอเกมอีกต่างหากเห็นแล้วเราก็นึกว่าน่าจะปังแน่ๆครับในขณะที่อีกหนึ่งเกมครับสร้างโดยผู้พัฒนาเกมหมาสุดโด่งดังครับนั่นก็คือค่ายวาวเจ้าของแพลตฟอร์ม Steam ครับแล้วก็เป็นคนสร้างเกมอย่าง Team Fortress อะไรพวกนี้ฮะ Half-Life อ่า Counter Strike ภาคต่างๆครับรวมไปถึงเกมที่เรารักที่สุดเลยอย่าง Dota ทู นี่ก็สร้างโดยค่ายเกมเกมนี้นะอย่างไรก็ตามครับไอ้เกม Deadlock เนี่ยทีแรกอ่ะพอได้ลองเล่นแล้วก็ปิ๊งอยู่นะด้วยความที่เกมมันมีความเออตอบโจทย์ผู้เล่นอย่างเราๆท่านๆแต่ถึงกระนั้นครับเราก็คิดว่าเอ้ยตัวเกมมันอาจจะมีความลึกเกินไปหรือเปล่าอาจจะไม่เข้าถึงผู้เล่นยุคใหม่ที่อยากจะเล่นอะไรง่ายๆหรือเปล่าว่างั้นเถอะอย่างไรก็ตามครับนะช่วงเวลาปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันผิดคาดพอสมควรครับเพราะว่าเกม Deadlock เนี่ยมีเส้นทางอนาคตที่สดใสโรยด้วยกลีบกุหลาบซะเหลือเกินฮะในขณะที่อีกเกมหนึ่งที่เราคาดหมายว่าควรจะไปได้ดีเช่นกันอย่าง Spectre Divide ฮะมีจำนวนผู้เล่นลดน้อยลงเรื่อยๆครับจนทุกวันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมเปิดมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยจะเอาตัวรอดจากการปิดให้บริการได้หรือเปล่าครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการเจาะประเด็นมาถึงตรงนี้ก็คงจะรู้กันแล้วแหละฮะว่าเราจะมาเจาะประเด็นอะไรใช่ไหมฮะนั่นก็คือการประสบความสำเร็จที่แตกต่างกันเหลือเกินระหว่างเกม Deadlock กับ Spectre Divide ใช่ไหมฮะ Deadlock มาดูตัวเลขกันหน่อยครับเปิดให้บริการมาแล้วเกือบจะสามเดือนครับในรูปแบบของทดสอบอยู่นะฮะยังไม่ได้เปิดให้เต็มๆแถมใครที่เขาอยากจะเล่นเนี่ยต้องทำยังไงฮะต้องมีเพื่อนที่มี ไอ ดี สามารถเล่นเกมนี้ได้มาอินไว้มาเชิญให้เราได้เล่นอีกทีหนึ่งถึงจะเล่นได้คือเงื่อนไขมันค่อนข้างจำกัดจำเคลียร์ครับแต่ถึงกระนั้นผู้เล่นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแบบ all time high นะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แสนคนครับผู้เล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้มีคนเล่นประมาณ เจ็ดจุดหก หมื่นคนครับในขณะเดียวกันผู้เล่นในช่วงเวลาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่หมื่น คนเลยทีเดียวครับและไปดูอีกหนึ่งเกมกันฮะอย่างเกม Spectre Divide เนี่ยเปิดให้บริการมาแล้วอ่ะประมาณสองเดือนนะฮะมีผู้เล่นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ส องหมื่นหกพัน คนเท่านั้นเองครับ ในขณะที่ผู้เล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า พันคน ปัจจุบันนี้มีคนเล่นอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าคนเท่านั้นเองครับ หลายๆคนก็คงจะคิดในใจนะฮะว่าเฮ้ยมันน่ามาเปรียบเทียบกันตรงไหนเนี่ย เพราะว่าทั้งสองเกมนี้น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกัน นั่นก็คือการโปรโมทเขาก็ไม่เหมือนกัน เม็ดเงินเงินลงทุนเขาก็ไม่เหมือนกัน ทิศทางการสร้างเกมของผู้พัฒนาเขาก็ไม่เหมือนกัน แต่นั่นแหละฮะ เราอยากเอามาเปรียบเทียบเป็น case study ไงฮะว่า เฮ้ย จริงๆแล้วผู้สร้างเกมที่อยากจะทำเกมตัวเองให้เป็น e-sport เนี่ยเขาควรจะทำยังไงครับ เกมถึงจะประสบความสำเร็จ และไอ้การที่ Spectre Divide กับเกม Deadlock มันไม่เหมือนกันเนี่ย มันเหมาะเจาะทีเดียวครับ ที่เราจะนำมาเป็น Case Study พูดง่ายๆ คือเราเปรียบเทียบกันให้เห็นไปเลยครับ แบบชัดๆเลยฮะว่า สอง เกมเนี้ยมันมีทิศทางที่แตกต่างกันตรงไหนบ้างครับ ไปฟังกันเลย ถ้าถามว่าสิ่งที่เราควรจะมาพูดถึงเวลาเปรียบเทียบเกมสองเกมมันคืออะไรใช่ไหมครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย แน่นอนครับมันก็ต้องเป็นเรื่องคุณภาพของตัวเกม และหลังจากที่เราได้ไปพูดถึงสองเกมนี้มาแล้วในรายการแวดวงรีวิว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงลึกถึงรายละเอียดหรอกนะฮะ ดูแบบหยาบๆด้วยตัวเลขเลยก็แล้วกันฮะ ถึงแม้ว่าเราจะให้เกม Spectre Divide ที่คะแนนไม่ธรรมดานะ เราให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนเต็ม สิบ เลย แล้วก็อย่างที่ทราบครับ Spectre Divide เนี่ยมีคนคุณภาพที่ผ่านการทำงานจากค่ายชื่อดังมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่เขาสร้างเกม Valorant มาก่อนนะ กลุ่มบังเหียน Apex Legends คนทำเกม Age of Empire Counter Strike Global Offensive พวกนี้ฮะ รวมถึงคนที่ทำงานในค่าย Naughty Dog เนี่ยทำเกมแบบ Uncharted The Last of Us พวกนี้ แถมชื่อเสียงของพี่ๆพวกนี้ครับ ช่วยให้ค่าย Mountain Top Studios เนี่ยระดมทุนได้ถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินไม่น้อยนะฮะสำหรับเกมที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ Live Service อะไม่ต้องทำให้เสร็จทีเดียวอะค่อยๆทำต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆ แต่ถึงกระนั้นครับ ผมต้องบอกว่าไอ้คะแนน เจ็ดจุดห้า คะแนนเนี่ยเราก็ใจดีเหมือนกันนะ เกมเกมนี้มันไปคล้ายคลึงกับเกม Valorant จนเกินไปครับ อันเนี้ยประเด็นหลักๆเลย แต่สิ่งที่เขาพยายามจะเพิ่มเข้ามาครับ นั่นก็คือลูกเล่นในการสลับตัวเสริมคำว่า Divide เข้ามาใช่ไหมฮะ มันถูกใส่เข้ามาโดยที่เรามองว่ามันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเกมครับ เหมือนถูกยัดเข้ามา เพราะกลัวว่าเกมตัวเองจะไม่มีเอกลักษณ์ ซึ่งมันไม่ทำให้เกมสนุกขึ้นเลยฮะ มันทำให้เกมเล่นยากโดยใช่เหตุครับ คือพูดง่ายๆฮะ ในช่วงแรกๆอ่ะผมเข้าใจว่าพี่ๆผู้พัฒนาเขาอ่ะพยายามจะทำเกมที่เหมือนกับเกม Valorant เพราะว่าอยากจะตามรอยความสำเร็จของ Valo ฮะ เห็นได้จากช่วงเปิดทดสอบเกมอ่ะ ฟุตเทจที่หลุดออกมา มันยังไม่มีการสลับตัวไปมาเลยฮะ เกมก็ยังชื่อว่า Spectre เฉยๆเลยฮะ ในขณะที่ตอนเปิดตัวเกมแบบเต็มตัว มีการเพิ่ม Divide หรือก็คือการแบ่งแยกแยกร่างตัวเราออกไปเนี่ย ผมเข้าใจว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนข้อคอรหาไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำอะไรให้แตกต่างจากเกมรุ่นพี่สักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นฮะเราก็ต้องให้เครดิตนิดหนึ่งเพราะคนทำเกมเขาผ่านประสบการณ์ในการสร้างวาโรมาเขาอาจจะเป็นคนต้นไอเดียในการทำเกมวาโลก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่พอมันต้องชนกับวาโลอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีอะไรเด่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีเหตุผลเลยฮะที่เราจะไปแบบย้ายเกมไปเล่น Spectre Divide คิดออกว่าแถมการต้องคุมตัวละครสองตัวเนี่ยมันก็ยากซะจริงๆอันนี้แตกต่างจากเกม Deadlock อยู่สักหน่อยครับเกม Deadlock เนี่ยพัฒนาโดยค่ายวาวซึ่งผมไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังหรอกนะฮะว่าเขาใช้ใครเป็นคนทำเกมบ้างแต่ถ้าพูดถึงเกมค่ายวาวเนี่ยเราต้องยกให้เลยฮะว่าทุกเกมที่เขาทำเนี่ยมันออกมาดีจริงๆและ Deadlock เนี่ยเราก็ให้ถึงสิบเต็มสิบคะแนนเลยทีเดียวครับผมรีวิวและลองเล่นดูผมขอยกคำพูดของเทนส์นักแข่ง Valorant ชื่อดังซึ่งปัจจุบันแขวนเมาส์ไปแล้วนะฮะ เขาลองเล่น Deadlock แล้วพูดว่าเอ้ยเกมนี้มันสุดยอดจริงๆเกมนี้มันเป็นของใหม่จริงๆเลยนะไอ้คำว่าสุดยอดเนี่ยเราเห็นด้วยกับเทนส์ครับแต่ไอ้คำที่ว่าเป็นของใหม่เนี่ยเราไม่เห็นด้วยแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Deadlock เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาได้เอาจุดที่เป็นจุดดีจากหลายๆเกมในค่ายตัวเองเกมยิงมีความเหมือนกับ Team Fortress มีความเหมือนกับ Counter Strike มีอารมณ์ของเกม โมบ้า เหมือนกับเกม Dota ทู อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจับมาผสมผสานกันแล้วประเด็นคือคนที่เป็นกุ๊กหรือว่าคนทำเกมที่เขาได้วัตถุดิบมาเนี่ยเขาผสมผสานกันได้ลงตัวจนมันกลายเป็นสิ่งใหม่จริงๆฮะและสิ่งที่เกม Deadlock มีแต่เกม Spectre Divide ไม่มีเลยคือการที่มันดูเหมือนจะเป็นเกมง่ายครับเข้าใจง่ายเล่นง่ายนะใครเคยเล่นเกมแนว Third Person Shooting มาเนี่ยหรือว่าเกม ที พี เอส เกมยิงมุมมองบุคคลที่สามมาน่าจะเข้าใจการเล่น Deadlock ไม่ยากหรอกฮะแต่ถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจตัวเกมวิธีการเล่นได้ง่ายใช่ไหมแต่เกมมันน่ะมีการใส่อะไรเข้ามาให้เราศึกษาเยอะครับแถมมีการอัปเดตเนื้อหาเรื่อยๆด้วยนะแม้ว่าตัวเกมยังไม่ได้เปิดบริการแบบเป็นทางการด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ได้เลยฮะคุณภาพของตัวเลขก็บอกอะไรหลายๆอย่างได้แล้วฮะ เจ็ดจุดห้า กับ สิบ ถ้าพูดถึงนักเรียนนะนักเรียนคนที่เรียนได้เกรด เจ็ดจุดห้า สำหรับเราที่เป็นครูเราก็มองว่าโอเคใช้ได้ครับเกือบจะได้เกรดสี่แล้วนะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับนักเรียนที่ได้สิบเต็มสิบหรือว่าร้อยเต็มร้อยเนี่ยฮะโอ้โหผมต้องบอกว่าระยะห่างเนี่ยมันมีเยอะพอสมควรทีเดียว มาถึงประเด็นที่สองครับ นั่นก็คือเรื่องของกลุ่มผู้เล่นหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคนทำเกมเนี่ยฮะ คืออันนี้ไม่ได้สำคัญแค่สำหรับคนทำเกมหรือว่าผู้พัฒนาผู้ให้บริการเท่านั้นนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงในการทำทุกธุรกิจเลยครับ ผมมักจะเอาไปเปรียบเทียบกับการค้าขาย หรือไม่ก็การทำคอนเทนต์การเป็น content creator นี่แหละมันตรงมันใกล้ชิดกับเราดีนะ คือสมมุติครับถ้ามันมีช่องคนทำคอนเทนต์แนวนี้อยู่แล้วอ่ะที่เป็นเจ้าของตลาดอยู่แล้ว เช่น ช่องพูดข่าวใช่ไหมเราต้องทำยังไงครับ มันมีอยู่สองทิศทางนะ ทิศทางแรกครับคือเราจะต้องทำแบบเดียวกับเขาครับ แต่ต้องทำให้เหนือชั้นกว่าทำให้ดีกว่า เพราะว่าเรามาใหม่ไงทำได้ไหมล่ะ อีกทิศทางหนึ่งครับคือเราอาจจะเจาะกลุ่มเป้าหมายเดียวกัน แต่เราต้องทำไม่เหมือนเขาสิทำให้มันแตกต่างกันครับ อ่า อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันจะได้กลายเป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภคไงฮะ หรือจะเป็นทิศทางอื่นก็คือ อ่า เราไม่ทำเกมแนวนี้ไปเลย ย้ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปฮะ ผมว่าตรงเนี้ย Spectre Divide แอบไปพลาดอยู่นิดหนึ่งฮะ คือเข้าใจเลยฮะว่าพี่ๆผู้พัฒนาเขาอ่ะอยากจะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของเกมอย่าง Valorant หรือว่า Counter Strike สอง แต่ถามจริงๆครับ มันตรงกับทิศทางการทำตลาดที่เราแนะนำไหม มันดีกว่า Valorant ไหม มันดีกว่า Counter Strike สองไหมอ่ะ อันนี้ถามตรงๆ ซึ่งไม่ต้องตอบก็ได้ครับ ตอบในใจเราก็รู้อยู่แล้วฮะว่าไม่ดีครับ เออ อันนี้ไม่ต้องเกรงใจเลย สู้สองเกมนี้ไม่ได้ครับ ไม่เพียงแค่นั้นน่ะ Valorant กับ Counter Strike อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์กิจกรรมนอกเกม พวก e-sport พวกวัฒนธรรมการติดตามการเล่นเกมหมาพวกเนี้ย โอ้โห มันติดตลาดไปแล้วครับ Spectre Divide ถามหน่อยฮะ พี่จะเอาอะไรไปสู้เขาครับ อ่ะ อันเนี้ยที่มันเป็นสิ่งที่ผมมองว่า โอ้โห Mountain Top Studio พลาดทีเดียวครับ ในขณะที่เราหันมาดูเกม Deadlock ดิฮะ เกมแนว MOBA บวกเกมยิง มุมมองบุคคลที่สามเนี่ย ไปค้นหาดูไปศึกษาดูอ่ะ คู่แข่งเขามีใครบ้างฮะ โอ้ Smite สองอย่างเงี้ย เออ มุมมองบุคคลที่สามเหมือนกัน เป็น MOBA เหมือนกัน หรือจะเป็นเกมอย่าง Paladins ที่เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ย เป็น MOBA เหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ย หรือแม้แต่เจ้าใหญ่ขาเก่าขาประจำอย่าง Overwatch ภาคสองเนี่ย หลายๆคนถามเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แต่ว่า Deadlock เป็นมุมมองบุคคลที่สามใช่ไหมเอ้ยแต่ผมมองว่า skill ทักษะการเล่นที่ผู้เล่นต้องการเนี่ย มันตรงกันเลยกลุ่มเป้าหมายแบบเดียวกันเลยฮะ และ content creator หรือว่าผู้เล่นของ Overwatch สอง ก็ย้ายมาเล่น Deadlock เยอะทีเดียวเนี่ย ผมมองว่าเป็นคู่แข่งกันไกลๆเหมือนกัน เนี่ยถามหน่อยฮะว่าเกมอย่าง Smite เนี่ย Paladins อย่างเงี้ย มีอะไรสู้ Deadlock ได้ฮะ หรือแม้แต่เกม Overwatch สอง เนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วนะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นช่วงแบบขาลงแบบสุดๆนะ ตั้งแต่เกมเปิดให้บริการมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Deadlock เนี่ยมาถูกจังหวะเวลาพอดี แถมมาปุ๊บไม่ได้ยั่งแค่ผู้เล่นของเกม Overwatch Smite Paladin เท่านั้นนะ ไปดึงคนที่รักค่ายเกมหมาอย่าง Valve ผู้เล่น Dota อย่างเงี้ย ดึงมาเล่นเกมของตัวเองได้ด้วยอ่าแถมคนที่เล่นเกม MOBA เกมอื่น ก็มีการมาลองเล่นเกม Deadlock ด้วย คนที่รัก League of Legends อะไรเงี้ยนะ รวมถึงหลายๆคนที่เล่น Valorant เล่น Counter Strike สอง อ่าเห็นเป็นเกมยิงเหมือนกันไง ก็ดึงมาได้ครับ ส่วนคนที่เป็นหน้าใหม่อยากลองของแปลก เขาก็ดึงมาได้อีกฮะ ได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยทีเดียว มาถึงอีกประเด็นหนึ่งฮะพูดแล้วก็ขำครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำตลาดนั่นเองครับ ผมมองว่า Deadlock เนี่ยเขาทำโอเคนะ คืออย่างที่เคยพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะว่าเขาทำเกมแบบเป็นศิลปะ แล้วมันมีความเป็น live service จริงๆอ่ะ คือตอนแรกก็มีการเปิดให้เล่นก่อนครับในกลุ่มผู้เล่นแคบๆอะนะ ทีนี้ก็มีการเปิดให้แบบให้ผู้เล่นที่เป็นกลุ่มแคบๆเนี่ยฮะไปทำเหมือนแวมไพร์ไง ถ้าเกิดใครอยากเล่นต้องให้พวกพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มแคบๆนี่เขาอินไว้ครับ แล้วก็เกิดการอินไว้ต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เปิดเกมแบบ Open Beta เต็มตัวสักทีอ่ะ คือ test ไปเรื่อยๆ เพิ่มตัวละครใหม่ เพิ่มระบบใหม่ เพิ่มอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ แล้วมีเงื่อนไขใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ต้องแบบเออไปหาไปมีความพยายามนิดนึงอ่ะ เพื่อที่จะได้เล่นเกมนี้แบบจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นทำแบบนี้เขาได้อะไรครับ ได้คนที่อยากเล่นเกม Deadlock จริงๆไง ได้กลุ่มที่แบบเป็นแฟนคลับของเขาจริงๆ ตัวจริงเสียงจริงเลยไงฮะ ขณะที่ Spectre Divide ฮะ ผมรู้สึกว่าเขามา เขาก็แบบเกาะกระแสนิดหนึ่งแล้วนะ คืออยากจะทำเกมแบบ Valorant นะดูภาพก็รู้ครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะ ยังมีการไปดึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงานด้วยครับ โดยการร่วมงานแต่ทีแรกอ่ะ เขาพยายามทำให้คนไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าคนที่เป็นคนเล่น คนรับสาร คนดูคนอะไรต่างๆ เข้าใจไปว่าอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นชาลส์อิททิมมี่หรือว่าจะเป็นอ่าทาริก หรือดีเจคนดังอย่างเซตเนี่ยนะฮะทำให้คนดูเนี่ยคิดว่าคนเหล่านี้ครับเป็นเหมือนหนึ่งในเจ้าของเกม หรือว่าเป็นผู้ถือหุ้น หรือถ้าใครคิดถึงดราม่าก็ดราม่าขายตรงที่เอาดารามาเป็น ซี อี โอ ประมาณนั้นเลยครับ ถามว่าทำแบบนี้มันโอเคไหมโอ้ไปดูไปดูดราม่าตอนนี้ดิครับ โอ้โหเขาได้เงินกันตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ มันโอเคครับ มันได้ผลครับ เพราะว่ามันมีความน่าเชื่อถือใช่ไหมฮะ แต่ข้อเสียครับคืออะไรครับ ถ้าเกิดอินฟลูเอนเซอร์มันไม่ work ขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ ตัวเกมจะดิ่งลงด้วยทันทีครับ ผมยกตัวอย่างเลยฮะ คือ คนที่เขายกมาเป็นคนรายชื่อแรกๆเลยอย่างเช้าเนี่ยนะฮะโอ้โหมาโปรโมตตัวเกมแรกๆเนี่ยเอ้ยมีความน่าสนใจมากแวดวงก็รู้จักเกมนี้ก็เพราะว่าเช้านี่แหละฮะแต่ตอนเปิดให้บริการเกมในช่วงแรกๆครับเกมมันดันตรงกับตอนที่ Deadlock เปิดทดสอบเกมช่วงแรกๆเหมือนกันแล้วปรากฏว่าเป็นยังไงฮะปรากฏว่าเช้าแกก็โปรโมท Spectre แหละครับแต่โปรโมทได้ไม่เท่าไหร่ครับ สองสาม วันนะแกก็กลับไปเล่น Deadlock ในช่วงเวลานั้นนะโอ้โหแกไต่ rank Deadlock ไม่สนใจเลยฮะเล่นแบบมืดฟ้ามัวดินประหนึ่งว่าติดเลยฮะจนทำให้หลายๆคนมองเกม Spectre Divide กับค่าย Mountain Top Studio ไปในทิศทางที่ไม่ดีแล้วบอกว่าโอ้โหเกมคุณสนุกเหรอสนุกจริงเหรอดีจริงเหรอถ้าดีจริงเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเกมเนี่ยคงไม่ไปเล่นเกม Deadlock หรอกจริงไหมฮะเนี่ยครับเป็นประเด็นดราม่าที่ทำให้คุณเนทมิเชลนะประธานบริหารหรือว่า ซี อี โอ ของ Mountain Top Studio ต้องออกมาประกาศแบบ Official อย่างเป็นทางการเลยฮะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเชาไม่ได้เป็นเจ้าของของเกมนี้นะเกมเกมนี้เป็นของ Mountain Top Studio นะอะไรก็ว่ากันไปฮะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเอ้ยถึงเช้าจะไม่เล่นเกมก็ยังเปิดให้บริการต่อไปนะเออออกมาแก้ข่าวไงเรานึกถึงตอนที่ ซี อี โอ ของ The I อะไรสักอย่างอ่ะออกมาบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้เป็น ซี อี โอ นะอะไรทำนองนี้ไงฮะเออมันใช่เลยจริงๆนี่ไงขนาด ซี อี โอ ของคุณยังไปติดเกม Deadlock เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเออมันก็ไม่ work ไงสุดท้ายครับเรื่องที่มันเขาเรียกว่ามีผลต่อคนเล่นเลยจริงๆนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นก็ต้องบอกว่าค่าย Mountain Top Studio เนี่ยโหเรื่องของความเชื่อมั่นในการพัฒนาเกมเรื่องของการที่จะต่อยอดให้เป็นเกม e-sport รวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาเกม Live Service ให้แบบเออเนี่ยเราจะเปิดต่อไปนะเกมจะมีอายุที่ยืนยาวแน่เนี่ยมันยังไม่น่าไว้ใจครับมันไม่มีอะไรที่มีความน่าเชื่อมั่นเทียบเท่ากับค่าย Valve ได้เลยโอ้โห Valve ก็ทำเกม Counter Strike ทำ Dota ทู จนกลายเป็นตำนานไปแล้วใช่ไหมฮะและหลายๆคนก็เชื่อมั่นว่าด้วยความที่เกมคุณภาพแบบสิบเต็มสิบอย่าง Deadlock เนี่ยเปิดตัวออกมาค่าย Valve จะต้องดันให้กลายเป็นหนึ่งใน e-sport ยอดฮิตในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะถึงแม้ว่าเขาจะมีผลงานที่พลาดแบบล้มไม่เป็นท่าอย่าง Underlord หรือ Artifact ก็ตามเฮ้ยก็อย่าไปพูดถึงสิแล้วไปแล้วก็แล้วกันไปใช่ไหมฮะเออแต่ว่าเกมพวกนั้นถามผมว่าเป็นเกมดีไหมก็ถือว่าเป็นเกมดีนะเออปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้แต่นี่แหละฮะคือเหตุผลที่เอ๊ะทำไมเกมอย่าง Spectre Divide ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เกมของอีกค่ายอย่าง Deadlock เนี่ยอนาคตเขาโรยด้วยกลีบกุหลาบพอสมควร ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องราวทั้งหมดในแวดวงเจาะประเด็นในวันนี้ฮะ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้อย่าลืมครับ กดติดตาม และคอยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้หมดหน้าที่แล้ว สวัสดีครับ